วันนี้ครับเสนอเมนู หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับ หอยหมากอยู่ไหน
อะไรหอยมาก
ใส่ไปแล้วล่ะ วันนี้เราแกงคั่วครับหอยหมากกับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับซื้อจากแมคโครมาครับ นะครับอ๋อ หอยหมากก็คล้ายๆหอยหวานที่เขาเรียกหอยหวานกันก็คือเรียกจริงๆแล้วมันคือหอยหมาก แต่นี่คือ เราก็เห็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับก็เลยเอามาใส่ร่วมกันแกงคั่วครับ ใส่ชะอมเข้าไปครับนี่ครับ อ๋อไอ้ยา หอมฉุย
ช่วย
อันนี้หมดคนไหนคนใหม่เลย หอยหมากกับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับคั่วครับแกงคั่วใส่ชะอมครับ เป็นไงดียังพอดี
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลยครับ ลองไปทำตามดูครับ นี่ครับ แกงคั่วนะครับนี่ตักมาชิมครับแกงคั่วหอยหมากหรือหอยหวาน หรือแล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับนี่ครับแกงคั่วครับแกงได้ครับซื้อจากแมคโครมาครับแล้วก็มาแกงครับนี่ แล้วลองทำการชิมว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ครับทำการชิมครับนี่พริกแกงจะเผ็ดหน่อยนั้นหน่อย เรากินหอยกินแล้วหอยก็หอยแมงภู่ก่อนกินหอยแมงภู่ก่อน แมงภู่นิวซีแลนด์ครับ จับหอยแล้วก็ขูดขูดตรงโคนมันเหนียวใช่ไหม จับตัวหอยเปลือกหอยจับเปลือกหอย ขูดตรงขั้วมันอะ ใช่ไหมเหนียวเอ็นมันอะ ฉันเนี่ยกินเอาเลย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 กินกับง่ามให้เลย เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไง เป็นไงครับ
อืม